นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่และกระต่ายสวยงามเพชรบูรณ์นะครับอ่ะ หน้าร้อนนะครับ อ่า กระต่ายอยู่ยังไงนะครับหลายท่านก็มีปัญหากันนะครับหลายหลายฟาร์มเลยแหละครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ว่ามีปัญหาหน้าร้อนเนาะกระต่ายน็อกกันนะครับ อ่าหลายท่านก็โทรมาถามผมนะครับฟาร์มใหญ่ๆบางบางฟาร์มเนาะ มือใหม่ก็มีมั่งนะครับกระต่ายน็อกนะครับ อาอากาศร้อนมากนะครับตอนนี้เพชรบูรณ์ณปัจจุบันนะครับก็วันนี้สามสิบแปดองศานะครับร้อนร้อนร้อนพอสมควรเลยแหละครับ กระต่ายก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับนี่ กระต่ายที่ฟาร์มนะครับ นอนหายใจแรงมากนะครับเพราะว่าเขาต้องระบายความร้อนทางหูนะครับ เขาไม่มีต่อมเหงื่อนะครับกระต่าย นี่ครับนอนกันละเกะละกะเลยอันนี้เด็กไทยนะครับใครสนใจกระต่ายไทยก็ทักมาได้เลย เอ็น ดี ก็มีนะครับนี่นะครับ อ่าก็ ช่วงบ่ายนี้ก็ลดน้ำพื้นนะครับให้ความเย็นเขาแต่ยังไม่ได้ติดสปริงเกอร์นะครับแต่เขาก็ ที่ฟาร์มผมยังไม่มีน็อกสักตัวเลยนะครับก็ร้อนหลายวันแล้วแหละ เห็นไหมก็อยู่อย่างเงี้ยครับนี่สายพันธุ์ดัตนะครับสายพันธุ์ดัตนำเข้ามาใหม่แล้วนะครับ อ่านี่นะครับ หอบกันแฮกแฮกแฮกเลยแต่เขาปรับตัวได้นะครับกระต่ายบ้านนอกนะครับดีข้อดีอย่างนี้นะครับ อ่ามันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่า ไม่ทำให้กระต่ายน็อกเนาะ เวลาเขาหอบงี้บางท่านก็อย่าเอาน้ำไปลดตัวนะครับมันจะน็อกนะครับถ้าเอาน้ำลดตัวนะครับ ปล่อยเขาหอบอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับเห็นไหมอันนี้ก็ตากแดดแดดจะส่องนะครับ หัวก็โผล่ไปนี่นะครับ ทุกทีก็ไม่ได้เอามาบังอันนี้คุณแม่เอามาบังให้นะครับ ผมก็ปล่อยโล่งเลยนะครับผม แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตอนเช้านะครับพยายามให้อาหารนิดเดียวพอนะครับอย่าไปให้เยอะพวกยงพวกหญ้านะครับช่วงนี้นะครับถ้ามันร้อนแล้วมันจะเป็นแก๊สตีขึ้นนะครับ อ่าทำให้กระต่ายน็อกเนี่ยเห็นไหมมันเวลามัน หอบมันก็จะอยู่มุมแบบนี้นะครับ อีตัวนี้ไม่หอบ นี่ครับมันปรับตัวได้นะครับอยู่แบบร้อนๆเลยครับสังกะสีต่ำมากฝั่งนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับหอบ อ่านะครับก็ ไม่มีน็อกนะครับนี่อันนี้สายพันธุ์ขนฟูนะครับ กระต่ายท้องอาจจะมีปัญหาหน่อยช่วงนี้เวลาคลอดนะครับลูกมักแท้งนะครับอันนี้ก็รอคลอดอยู่ต้องประคบประงมเอานะครับกำมะหยี่ นี่นะครับหอบกันอันนี้ก็รอคลอดสามแม่เลยกำหนดคลอดมาสองวันแล้วนะครับ น่าจะคืนนี้ไม่พลาดนะครับ <laughs> นี่นะครับกระต่ายหน้าร้อนก็ตอนเช้าพยายามให้อาหารนิดเดียวพอนะครับเขาก็จะไม่กินเยอะเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าอากาศมันร้อนกระต่ายถ้าอากาศร้อนมันเครียดแล้วมันก็ไม่ค่อยกินอาหารนะครับมันจะกินช่วง ดึกๆนะครับ อ่ามันจะกินช่วงดึกๆอย่างนี้ก็ให้นิดเดียวก็ไม่หมดเนี่ยครับ ก็ต้องดูปริมาณให้พอ รู้ว่ากินกินนิดเดียวพอนะครับ อ่านี่นะครับ อ้วนมากเดี๋ยวก็ ไม่ดีนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ต้องลดลดหุ่นไว้นะครับ เนี่ยให้นิดเดียวก็กินไม่หมดนะครับ อ่าแล้ว อ่า หน้าร้อนนะครับ ส่งผลแบบว่าอ่าส่งผล ให้ผสมไม่ค่อยจะติดด้วยนะครับ ลูกกระต่ายช่วงหน้าร้อนก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ ของผมเสียก็พอมีนะครับ ลูกกระต่ายที่เกิดใหม่ เป็นแม่สาวแล้วก็ เนาะแม่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็ จะแท้งนะครับ หน้าร้อนนะครับ แต่แม่ไม่เป็นไรนะครับ นี่ผมก็กรงก็ทำใกล้ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่กรง ตับใหม่นะครับ ตับนี้ เดินระบบน้ำนะครับ เหลือแต่ประตูครับ เริ่มเอา กระต่ายนะครับ ลงแล้วนะครับ นี่นะครับคุณแม่ก็มาลดน้ำพื้นให้นะครับ ตอนเที่ยงนะครับ เนี่ยครับเขาก็จะหอบอย่างเงี้ยครับ อ่า พยายามให้อยู่โล่งๆนะครับ อย่าเอาอะไรไปบังเขามากนะครับ อันนั้นคือบังแดดไว้เฉยๆ สมมุติบางบางท่านนะครับ กลัวมันนั่นก็บังไว้สี่ทางเลย มันก็ลมไม่โกกนะครับ ถ้าลมไม่โกกก็จบเลยนะครับ หอบหนักกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวกระต่ายเด็กๆนอนกันยังมีความสุขเลยครับ รดน้ำไปมันก็เย็นขึ้นเนาะพื้นมันเย็นขึ้นอย่างเงี้ยครับ นี่บางตัวมันก็ หอบเนี่ย อย่างตัวนี้รอคลอดนะครับ ก็ทำรังไปด้วยหอบไปด้วยนะครับ กลัวแท้งอยู่นะครับ ยิ่งเพาะยากนะครับ กระต่าย สายพันธุ์แทนนะครับ นี่กระต่ายป่าต่างประเทศ อันนี้ชุดแรกนะครับ รอลุ้นกันอยู่ครับ ต้องเฝ้าเอาเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็จองกัน ไว้ล่วงหน้ากันยังไม่ได้เปิดจองเป็นทางการนะครับ เพราะว่ายังไม่เห็นตัวกระต่ายนะครับ เห็นไม่เห็นลูกเขาเลย นะครับ นี่นะครับ สายพันธุ์แทนนะครับ ผม อ่า มีคู่เดียวในเพชรบูรณ์นะครับ ผมนำเข้ามา เพาะพันธุ์นะครับ นี่ ฮอนแลนด์ลอบกระต่ายเยอะเลยครับ กระต่ายห้าแม่ได้ลูกกระต่ายสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่สามสี่ตัวนะครับ เสียไปสามแม่เต็มๆเลย แต่เท็ดดี้แบร์ไม่มีปัญหานะครับ แปลกใจอยู่กระต่ายขนฟูๆ แม่นี้หกแม่นี้ห้าแม่นี้สี่ได้สิบห้าตัวนะครับสามแม่ นี่นะครับ ก็ ว่าจะย้ายมา นี่ก็เลยให้เขาเลี้ยงลูกก่อนนะครับ ให้เลี้ยงลูกให้ลูกออกรังขยายนะครับ กระต่ายเลี้ยงลูกไม่ค่อยอยากย้ายเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาจะไม่เลี้ยงลูกเนาะ นี่นะครับ ขนหนาตุ๊บเลย นี่กำมะหยี่โซนนี้เดี๋ยว สงสัยจะได้ย้ายครับไปครับ ถึงเขาจะไม่เป็นไรแต่มันก็แดดเนาะผมยังไม่ได้ซื้อสแลมมา นั่นอีกสักชั้นหนึ่งนะครับ นี่ โซนนี้อึดนะครับ <laughs> วัววัวส้มนะครับ อึดมาก นี่นะครับ นอนหอบกันเลยนะครับ ผมก็รดน้ำพื้นนะ เดี๋ยวจะ โยกไปแถวนี้ครับ รอประตูเสร็จนะครับ ทำคนเดียวนะครับ ไม่ทัน <laughs> นี่ครับ ต่อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ดูฟาร์มครับ เดี๋ยวจะต่อข้างหน้านู่นอีกนะครับ อ่า นี่ นี่ก็หอบนะครับ นี่สายพันธุ์ดัต นี่เห็นไหมครับ ห้ามเอาน้ำไปลดเขาเด็ดขาดนะครับ มือใหม่นะครับ ถ้าจะนั่นก็อาหารถ้าเลี้ยงไม่หลายตัวถ้าเห็นเขาหอบนะครับ ก็เอาน้ำชุบน้ำเอาผ้าชุบน้ำอะครับ เช็ดที่หูเขานะครับ ให้เย็นๆนะครับ เพราะว่าเขาระบายความร้อนทางหู ผมลองจับหูดูนะครับ โหหูร้อนจีเลยนะครับ พวกกระต่ายจะระบายความร้อนทางหูเท่านั้นนะครับ ทางผิวหนังตรงหูนี่นะครับ แต่ถ้าทำตามตัวนี้เขาไม่มีต่อมเหงื่อเหมือนพวกสุนัขนะครับ มันระบายความร้อนไม่ได้นะครับ มันก็จะหอบแรงหน่อยเนี่ยครับ ดูกระต่ายเด็กก็หอบนะครับ เนี่ยครับ ให้โป่งๆนะครับนี่ อันนี้ก็วันนี้ดีหน่อยนะครับ มีลม มีลม ถ้าไม่มีลมนี่โอ้ยสงสารกระต่ายนะครับ ถ้ามีลมอากาศถ่ายเทได้ดีมันก็โอเคอยู่นะครับ นี่แม่นี้ก็น่าจะไม่รอดทั้งหมด เพราะว่าออกมาไม่สมบูรณ์กระต่ายสาวนะครับ นี่นะครับ ออกมาเป็นพิการแบบนี้นะครับ ขาสั้นๆแบบนี้ไม่ไม่รอดนะครับ ไม่รอด นี่แม่นี้ก็เสร็จหมดนะครับ เสร็จหมดเลยสองแม่นี้หลบนะครับ แม่นี้ก็ยังไม่คลอดเลยนะครับ คืนนี้ถ้าไม่คลอดนี่ก็โอต้องช่วยแล้วครับ เหลือแม่หนึ่ง อันนี้ก็คลอดมาสองตัวตายไปตัวหนึ่งนะครับ นี่ที่ได้ได้อยู่กระต่ายห้าแม่สี่แม่ที่คลอดมาตอนนี้ได้สี่ตัวนะครับ เฉลี่ยแม่ละตัวนะครับ นี่เพาะยากนะครับ กระต่ายไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเนาะนี่นะครับ ขนาดผมผสมไว้หลายแม่ติดนะครับ แต่ก็คลอดมาไม่รอดหมด ตายเยอะกว่าได้นะครับ นี่นะครับ เป็นกองเลยนะครับ เนี่ยครับ คือแท้งนะครับ อากาศร้อนนะครับ แม่เขาหอบแล้วทีนี้เขาเลยกำหนดคลอดครับ มันเครียดมันก็ไม่อยากทำรังมันหอบนะครับ มันก็นอนอยู่อย่างเงี้ยครับ ก็ต้องตามยถากรรมนะครับเนาะฟาร์มไหนมีความสามารถก็อยู่ที่ฟาร์มนั้นนะครับ ผมก็สุดสุดของผมละ <laughs> นี่สี่ตัว แล้วเรื่องการให้นมก็จะไม่เต็มร้อยนะครับ หน้าร้อนนะครับ กระต่ายนะครับ เพราะว่าเขาไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ร้อนเขาเครียดเขาไม่ค่อยกินน้ำนมเขาก็ไม่ดีนะครับ แม่กระต่ายนะครับ นี่อันนี้มันคาบช่วงหนาวผ่านหนาวมามันก็โอเคอยู่นี่นะครับ ได้สี่ตัวฮอลแลนด์ลอบนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ได้สามตัวนะครับ ไม่ใช่จะดกเท่าไหร่นะครับ นี่นี่สีสวยมากนะครับ เนี่ยไม่ค่อยกินอาหารน้ำนมไม่มีทีนี้ก็เครียดเครียดก็ไม่ค่อยอยากให้ลูกกินนมนะครับ นี่ สวยนะครับ โอ้ฮอลแลนด์ลอบนี่ตายเยอะนะครับ เอ็น ดี ก็พอได้อยู่นะครับ มีก็มีตายมั่งนะครับ อ่านี่ระบบฟาร์มนะครับ เลี้ยงแบบ ธรรมชาตินะครับ อ่าไม่ใช่โรงเรียนโรงเรือนปิดนะครับผม <laughs> โรงเรียนธรรมชาติให้เขาอยู่ปรับตัวได้นะครับ อากาศร้อนอยู่ได้นะครับ เสียงดังๆอยู่ได้กระต่ายที่ฟาร์มผมนะครับ ไม่มีตกใจนะครับ โอ้ฟางผมหมดผมก็เลยเอาใบกล้วย <laughs> ผสมกับฟางที่เหลือๆอยู่นะครับ เอ็น ดี ตัวนี้ก็ไม่น่ารอดเพราะว่าไม่สมบูรณ์นะครับ จะรอดแค่สองตัว สองตัวนะครับ ได้แค่สองตัวแม่นี้ โอเคแม่สองตัว กัดถ้ากระต่ายกัดขนยังไงก็เลี้ยงลูกอยู่ครับ นี่ได้สี่ตัวนะครับได้สามสี่ตัว สามสามตัวหรือสี่ตัว ใบกล้วยดูยากมากมันคานไปทั่วนะครับเพิ่งคลอดเมื่อคืนนี้นะครับ นี่อ่ะไม่เป็นไรน่าจะสามตัวนะครับนี่ นี่ก็ โอเคแล้วครับผ่าน รุ่นยานมก็มีนะครับ นี่ นะครับผมใครสนใจทักมานะครับลูกกระต่ายลูกกระต่ายไทยมีเยอะนะครับประมาณ อ่า รวมๆ ผ่านหกสิบตัวอยู่ครับนี่ใกล้จะได้ย้ายบ้านแล้วนะครับนี่ อาทิตย์หน้ายานมหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะถ้ายังอยู่ นะครับนี่ นี่นะครับ สำหรับชุดที่พร้อมย้ายก็พอมีอยู่นี่ไทยนะครับไทยมีสามตัวชุดนี้ เอ็น ดี มีนะครับ เอ็น ดี ขนกำมะหยี่มีนะครับ ฮอลแลนด์ลอบมีนะครับนี่ฮอลแลนด์ลอบ โอ้ตัวนี้นอนตากน้ำเลยมันเย็น <laughs> น้ำหยดนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พันธุ์ก็หอบกันดูครับจมูกเปียกกันเลย จมูกเปียกเลยย้อยลงคางเลยนะครับร้อนนี่ เจ้ามูมูร้อนมากนะครับ เนี่ยครับหอบประมาณนี้เลยเนี่ยครับ นี่ก็จะ ช่วงปราบเซียนนะครับช่วงนี้นะครับมือใหม่นี่โอ้โห ปวดหัวกระนาวเลยนะครับกำลังเอาไปขุนนะครับ กระต่ายช่วงนี้นี่ถ้าเลี้ยงลูกกระต่ายช่วงนี้ ผ่านนี่ก็ถือว่า อึดครับ <laughs> ลูกกระต่ายนะครับ สำหรับลูกกระต่ายก็ถ้ารอดในช่วงนี้ก็ ความแข็งแรงภูมิต้านทานดีเลยเลยครับ นี่ครับผมก็จะคัดไว้ช่วงนี้ครับกระต่ายมันถึงมันไม่เยอะแต่มันผ่าน อากาศร้อนดีมันก็จะปรับตัวได้รุ่น ถ้าเขาเป็นพ่อแม่พันธุ์เขาก็จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับก็อันนี้ความคิดผมนะผมก็ คัดไว้แบบนี้ตลอดนะครับนี่ แต่ช่วงที่เหมาะก็คือหน้าหนาวครับหน้าหนาวเอาไว้แล้วมันกินอาหารเก่งมันโตไวเนี่ยครับอันนี้ช่วงหน้าหนาวนะครับที่เอาเก็บไว้นะครับ โตไวนะครับแต่ก็จะมาชะงักอาหารช่วงนี้แหละครับเพราะว่าไม่ค่อยกินกันเนาะ อ่าก็หน้าร้อนก็ให้อ่า มือใหม่นะครับมือใหม่สำหรับคนเลี้ยงกระต่ายหรือ อ่าฟาร์ม ที่เข้ามารับชมผมแล้วก็เอาไปปฏิบัติตามได้เนาะ ก็อย่างที่ผมพูดไปนะผมก็พูดตามหลักความเป็นจริงของทางฟาร์มผมเนาะว่าผมทำยังไงผมก็น้ำลดพื้นนี่แหละครับตามหินให้มันเย็นนะครับ อ่าลดพื้นแล้วก็ช่วงเช้าก็จะ อาหารจะให้น้อยหน่อยนะครับไม่ให้เยอะนะครับถ้าให้เยอะมันจะร้อนนะครับร้อนทางในนะครับจะน็อกนะครับกระต่าย พวกยงพวกยานี่ไม่ได้ให้นะครับอ่า นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็จะอ่ามา เล่าประมาณนี้เนาะสำหรับใครสนใจลูกกระต่ายก็สอบถามได้นะครับสอบถามได้สำหรับ เอฟ ซี นกเขาก็ร้อนก่อนนะครับวันนี้ก็รอส่งไปลำพูนก็ขอขอบคุณ อ่า อาจารย์จากทางลำพูนมากๆนะครับนกต่อเก่งๆนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่นะครับใครสนใจก็ติดต่อแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม